โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ได้ดำเนินการตามนโยบาย เด็กอุดร1เป็นที่1ทั้ง 15+1 โครงการ โดยมีตัวอย่างโครงการที่ได้ดำเนินการดังนี้
โรงเรียนของเราให้ความสำคัญในการอ่านและการเขียนเป็นอย่างมาก การใช้ชีวิตประจำวันขึ้นอยู่กับการอ่านและการเขียนทั้งสิ้น
โดยเราเน้นปูพื้นฐานตั้งแต่ชั้นประถมวัย ให้นักเรียนท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก และฝึกสะกดคำอย่างง่าย ต่อมาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรามีครูเอกภาษาไทยเป็นครูประจำชั้น ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด สำหรับการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน จะมีการเน้นให้นักเรียนได้อ่านร้อยกรอง ร้อยแก้ว ฝึกการเขียนย่อความ การอ่านจับใจความสำคัญ เป็นต้น ในเวลาว่างนักเรียนจะเข้าห้องสมุด หรืออ่านหนังสือจากมุมความรู้ในห้องเรียนเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม และบันทึกการอ่านของตนในสมุดบันทึกรักการอ่าน และในทุกๆเช้าจะมีการนำเสนอคำศัพท์หรือสำนวนไทยจากตัวแทนนักเรียนค่ะ
We encourage students to speak and listen as much as we can.
Many active activities and instructional media have been used in classroom. For example, Whispered Game, Vocab Dominoes, and Flashcards.
มามามาใครพร้อมแล้วมาเร็วๆมาทีมไหนพร้อมเอาอ้วนพูดใหม่สิธนวัฒน์พูดใหม่สิ
Teacher pencil.
ฮะไม่ใช่ มีสามคำมีสามคำ Tiger Tiger.
In kindergarten and primary education, songs have been used in class in learning vocabulary, and the students really have fun with it. We learn a new vocabulary in every morning. There's a student presenting it with example of sentence.
จากกิจกรรมที่ท่านได้รับชมมาแล้ว จะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดและลงมือปฏิบัติจริง ทำให้การเรียนของเราไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้จัดค่าย Free Play Day และ STEM ศึกษาให้พวกเราด้วยค่ะ ตลอดการจัดกิจกรรมเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ความสนุกสนาน และความรู้ใหม่ๆอีกมากมายเลยทีเดียว
โครงการ 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ ทางโรงเรียนบ้านเชียงยืน ร่วมมือกับศูนย์การเรียนรู้ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงยืน ส่งเสริมอาชีพการทอผ้า ร่วมมือกับวิทยาลัยสารพัดช่าง ส่งเสริมอาชีพการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า และจัดตั้งวงดุริยางค์โดยจัดเป็นกิจกรรมชุมนุมให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัด จากตัวอย่างโครงการที่โรงเรียนบ้านเชียงยืน ได้ดำเนินการตามนโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่งส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข